เฮ้ยไก่ ไม่ใช่ไก่ครับเจ๊ ทำใหญ่ๆนี่นะดี เอาเหล็กไหมครับ เหล็กนี่ดีอะ โอ้ไอเตเข้าแมปผมครับ ส่วนผมชื่อยุส่วนอีกคนชื่อเตครับ เฮ้ยช่วยทำหน่อย แนะนำไป2 ครั้ง เอาบล็อกหินพอกหินบล็อกหิน บล็อกหินเนอะ โอ้ย4 นาทีแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร เพื่อนผมช่วยเล่นเสร็จเร็วแน่ เพราะมันเสียไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวให้ครับ ขุดเหมืองครับ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยมาหาผมอะ ขุดรั้วครับ วางรั้วครับไม่ใช่ขุดรั้ว โอ้ เร็ว วางมั่วครับ เดี๋ยวค่อยขุดก็ได้ ถ้าวาง2 ชั้น
อาขุดทำไมอาขุดที่มีทีหลังวะ
งง ใจกับเจี๊ยบอยู่เดี๋ยวผมจะแลกเดี๋ยวผมใครกดติดตามเดี๋ยวผมจะ ลงดู YouTube ให้ ผมจะสร้างโรงไก่ครับกับเพื่อนผมครับใหม่ครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมพาไปสำรวจภูเขาก่อนครับเดี๋ยวผม
สองสามสี่ห้า
พาเอนเดอร์โพไปครับ
เจ็ด เฮ้ย
โอ้ยังไม่ได้บอกเซิร์ฟนี้ครับ 0.17.0.2 ครับ คอยดูนะผมอยู่ตรงนี้ครับมันจะว่าไป
สอง
ตึ๊บเนี่ย
สาม สี่ ห้าหก
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่บ้านดู
เจ็ด หก
ตึ๊บเนี่ย
บอกแล้วละชาวโน
เดี๋ยวผมจะบินบนฟ้าดูครับ
ละโน
เนี่ยมีปีกครับ เนี่ย โอ้ย สร้างบันดี
เฮ้ย อันนั้นเกิดแล้ว
อะไร
นั่นน่ะเกิดแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนผมพูดภาษาใหม่
นอนนอนนอน
สร้างบ้านสร้างบ้าน
นอน
โอเคนอนก่อน นอนก่อนครับ เดี๋ยวสร้างประตูมังกรไปก็ได้ครับเดี๋ยวผม
นอนก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมสร้างครับ
สร้างไม่เป็นอย่าไปสร้างนะ
นอนแล้ว
เดี๋ยวผมสร้างครับ
เห็นว่าไม่เห็นเตียงนอน
ไอสัตว์กูนึกว่านอนได้
โอ้อยากเกิดวะ
ไข่ไง
โอ้ไข่จริง
1
ไม่ชอบวะ
2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
อันหนึ่งอันสองอันสาม
มา1 2 3 1 2 3วางตานะครับ1 2ค้างครับ โอเค มันขว้างยาตาสว่างให้ผมครับ นี่ครับไปนะครับประตู นรกครับไปดูเลยนะครับว่ามันจะชนะไหมครับ เป็นมังกรครับ
เอ๊ะไปด้วย
มาแล้วไปเพื่อน
อ้าวทางคุณอยู่ไหนวะ
มีมังกรครับเดี๋ยวก่อนไอ้เต้ ไอ้หนุ่มจอมซิ่งรอพี่หน่อย ไปลุยก่อน ไป โอ้โหมึงมาก่อนกูเลยเหรอ เพื่อนช่วยข้าหน่อย นะครับผมเก่งครับผมสร้างเป็น
ผมสร้างเป็นครับ
ไม่ต้องกลัว อันนั้นที่ถ้าผมไม่สอนก็สร้างเป็น ไหน มึง อันนั้นคลิปนี้มีคำหยาบครับ เดี๋ยวกูจะฆ่ามังกรเอง มึงทุบอันนั้น
ยักษ์ค่ะยักษ์ค่ะอุ๊ยเสียง
ถ้าเราฆ่าเสร็จเราจะไปหาบ้านนะครับบ้านของ มังกรครับ เดี๋ยวเราจะต่อสู้มังกรต่อ
เสียงอะไร
เรื่อยครับ
เสียงดังจัง
ไม่เป็นไรครับก็เราลงคลิป ผมไม่กลัวแล้ว นอกจากกลัวผี มันไม่ใช่ขุดเลยครับเดี๋ยวผมออกแล้วครับ
ทำไมผมกลัวผีแล้ว
ขุดดิ
ใช้มือเปล่าฟันก็แหละ
ธนูเร็วกว่าเยอะไม่น้อยเดี๋ยวกูจะล็อกให้ได้ ถ้าเราชนะเราจะยังไม่กลับครับ โอเคมันจะลงแล้ว ไม่น่าลงนะ เดี๋ยวกู
เอายังไม่หมดเลย
กูก็ว่านะ เฮ้ยตาสว่างจะหมดละ ไม่เป็นไร เฮ้ยเหลืออีกอันนึง โอ้ยเบิดตุ่มเลยครับ
ลูกเคยเป็นดี
เฮ้ย ไปดูลูกผู้ชายพันดีมั้ย
เดี๋ยวสร้างมังกรใหม่
เฮ้ยอย่าขุด
อะไร
ออก เล่นไม่เป็นครับ
คุณไม่ เห็นไหม กูเสียงตรงนี้เลยนะ
ใช้ธนูนี่มันไม่ลดครับบอกฮะ เหลือตั้งเยอะ
เยอะไม่ยาก
เฮ้ยอย่าวางไม้เดี๋ยวเรากลับไม่ได้ เข้าใจไหม
ไอ้เสียง เดี๋ยวฉันขุดเอง อะไรเนี่ย
Iron Man Iron Man โคตรจะโคตร Iron Man Iron Man Iron Man
ฉันบอกแล้วฉัน
โอ้ยมาแล้วอุ้ยบดปิวแล้ว
แผ่นดิน แผ่นดินของเธอ
ผมดูจากเต้เอฟเฟนไฟเยอร์นะครับที่มัน เอานั้นครับ อะไรนะ ที่ขวดยาครับแล้วก็มันมังกรจะพ่นพิษออกมาแล้วก็มันจะตักตักตักครับเดี๋ยวเราถ้าเราชนะเราจะไปต่อสู้มังกรอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ครับ ผมบอกเพื่อนผมนะครับชื่อเฟรม บังอาจมาทำข้า โอ้ยข้าปิวเห็นไหม ถ้าเราฆ่าเสร็จ เราจะได้รีเวลเยอะสุดครับ ลองนี่นะครับ กดค้างไว้ ไปนะเพื่อน มันอยู่หน่อยสิกลัว มาแล้วเตรียมพร้อม
อะไรวะ คือแผ่นดิน
นู่นเต็มเลยเตรียมพร้อมอยู่
ลงโคอุ้ย
โอ้ย ชอบปิวเห็นไหมชอบปิวเห็นไหมเจ้าโง่ โอ้ยโทษเจ้านะ
น้ำยาพิษเอ้ยน้ำยาพิษ
เนี่ย นี่ไงธนูอะไรวะ ผมไม่ค่อยถนัดแล้ว
คือแผ่นดิน อี
ใกล้จะตายแล้ว
เย้
เห็นไหมครับเพื่อนผมมันทำไม่เป็นไงครับ
ผมใช้ธนูพิษ
ไม่มัน
ธนูพิษครับ สร้างใหม่เลยเพื่อน
เดี๋ยวผมสร้างครับอย่าสร้างนะเพราะว่าถ่ายวิดีโอ
ยูฮูเลเวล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 
นะครับได้เลเวลเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
รวยรวยแล้วรวยรวย
ถอย ให้ บอก เอ้ยที่ไหน
รวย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 
นี่ครับอันนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ ระวัง อย่าอยู่ใกล้ครับเดี๋ยวมันจะระเบิด เฮ้ย อย่าอยู่ใกล้นะนะครับเดี๋ยวมันจะระเบิด
รวยแล้วรวยรวยรวย
วาง มันจะมี 3อันนะครับวางในกลางเลข 2ครับ
รวยรวยรวย รวย
นี่ครับ ดูกันเลยนะครับ
สร้างเลย
ขี้เกียจถ่ายแล้ว
เดี๋ยวฉันเตรียมพร้อม ออกมาหรือยัง
จบ
จุดบอลบู
เอ้ย
มังกรนะ
ไม่ออกไปดูรอบๆมันจะมีประตูต่อ
แค่นี้ฉันก็เห็น ทำไมมันไม่ออกมาเนี่ย
นู่นไง
ไอ้เหี้ยมันออกมา
เมื่อกี้เราเอานั่นใส่ไง เมื่อกี้ เรายิงธนูใส่ปุ้มแล้วก็ระเบิด มังกรก็ไม่เลย ชนะครับ อ๋อจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้เซกับยุครับ